ฮ่าฮ่าฮ่า
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
เออเอาตัญญามาเล่นเมตาไหนมาน่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เออ เออทำคอนเทนต์ไหมเนี่ย
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เอาอะไรดี เออ challenge ดีกว่ามันมันเลือก challenge ดีกว่า สิบเอ่อ up skill ไหนมานะ
ถอยไป
อุ้ยอุ้ยไม่เคยเลยอ่ะ เออ เออหาร้องเพลงไม่ได้ เออติดลิขสิทธิ์
เฮ้ย วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
วันที่เมียตายเป็นวันที่สุด ฮ่าฮ่า สิบตัวตึงครับ กดสองครั้งไหมอ่ะมัน มันจะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อมศัตรูถ้าแบบไม่ได้กดค้างมันเป็น
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ไม่ได้อมศัตรูดิอมเพื่อน เรียบร้อย skill หนึ่ง
First blood!
เชื่อมันเลยล่ะ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เอ๊ะ
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
โคตรตึง โคตรตึงเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหสามหนึ่งเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
สามหนึ่งเลยเหรออุ้ย เกินไป
An enemy has been
เจ๋งแจ๋ว
สามหนึ่งเลยเหรอ
defeated.
เกินไปไหมอ่ะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย
อิงฟ้าผมมาแล้ว
ตัวติดกันไปซะ
ติ
ว่า
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
มังกร
เอาเอากระดัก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 
โจมตี Dark Slayer
เล่นแม่งเลย
ต้องเดินด้วยท้อง
สวย
วิชาการต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นเชิญโดดเฮิบ
เยี่ยม เออ เออ เอาละครับตอนนี้ซิปโดนแก๊กครับซานิดทุบไปหนึ่งทีครับ แก๊กตายไหมครับแก๊กตายครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ย จังหวะนี้ครับ
ต้องเดินด้วยท้อง
เราเรียวรับแล้ว
An ally has been defeated.
ซิป ทำไงครับ ก็ตาย
Enemy double kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อะไร
You have been defeated.
ให้ข้าเป็นผู้สละชีวิต
โอ้ my god เออ เออ ข้าแพ้เพราะสิ่งโง่ๆอย่างนี้ นักรบมังกรเข้าไปทำกันหรอกเอง <laughs> นักรบมังกรโอ้
ปกป้องเอฟนอร์
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แลกชีพ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นักรบมังกร <laughs> นักรบมังกร
Enemy ultimate.
อะไรอะ อะไรเหรอ เมดทำอีกแล้วดูดีเมดเมตาอินเดีย
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี skill item cooldown อยู่
ผมเห็นนะนั่นน่ะ ซิปไปไหนอ้าวซิป
กองทัพ
ซิป
ต้องเดินด้วยท้อง
นาตันยาเมตาอินเดีย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่นะซานี้ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้เนี่ย นายตายให้กับ
บั้งท้ายพิฆาต
บัตรทายของข้า อาชิคานอเลส ติดลิขสิทธิ์ไหมนะ
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
ลองเขียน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 ลอง อ่า
Shut down.
แพ้แดงก็ไม่ว่า
Your team has destroyed a tower.
ป้อม
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ครับต้องเดินด้วยท้องแต่ของเราต้องเดินน้ำตา เฮ้อ เฮ้อ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ครับต้องหาที่หาของตัวสำรองลูกเดือดในน้ำตาเออมีมีคำคมไหมครับพี่ เออพี่ซิบครับเออ ขอคำคมหน่อยครับ
Your tower has been
คำคมหน่อยครับ
แบบนี้จะวิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
destroyed. You have defeated an enemy.
ขอคำคมหน่อยครับ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มันหายพิฆาต
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เออ
Enemy double kill!
เข้าไป ครับเออ เออ ตายให้กับบัตเตอร์ไฟอีกแล้วเกลียดบัตเตอร์ไฟ มันแย่งเมนตู้ไอ้เชี่ยนี่ อ่า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
สู้อะไรแต่สู้ได้แต่ว่าสู้บัตเตอร์ไฟสู้ไม่ได้เออ เราไม่มีตัวแก้ทางบัตเตอร์ไฟแต่ว่าจะ late game ละ
จดจำเทลอานัสไว้ให้ดี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไก่ไก่ไก่ จดจำเทวนาถไว้ให้ดี เออไม่ต้องอมขนาดนั้นก็ได้อมปล่อยก็ได้ เออเออ
You have been defeated. Shut down. An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ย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 ซิป ซิปซิป
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เกินไปอ่ะ โหซิปแทงโคตรคุ้มอ่ะ เออ
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ
เออ มีท่าเต้น
วิชาการต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
ใส่ได้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หาย
อาหาร
รวมตัว
ถ้าหากมันจำเป็นมากเลยนะ อ่ะ ไม่เอออย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ
You have been defeated.
ให้ข้าเป็นผู้สละชีวิต
Ultimate.
มันชอบจะมีช็อตอย่างนี้ไอ้ มีแบบเป๊ะๆถ้า
รวมตัว
อืมยังอยู่แบบเดิม
Your team has destroyed a tower.
ก็แวนเล่นอะไรครับแวนเล่นแวนเล่นเวทครับบัตเตอร์ไฟกระโดดใส่แวนแวนสวนครับบัตเตอร์ไฟกับบ่อทางลัดครับ
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ
เราค่ะ
I got about a man so เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
อ่า โดนแก๊งอีกแล้วอ่ะ
Onslaught. Enemy double kill. Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
โดนแก๊งอีกแล้วอ่ะท้อว่ะ
Enemy triple kill.
เฮ้ย ควอดกับเมกาเดินหนีเลยเร็วเร็วเร็วอย่าให้เทลได้ควอดกับเมกาเว้ยกิ้งไปกิ้งไปกิ้งเลยกิ้งไปเลยเอาไปกิ้งอ่ะเออพออย่าไปห้าวมันซิปมือใหม่หัดเล่นนะฮะ <laughs> เออเดินเป็นเดินเป็นบ่าวเลย
อีกครั้งกับการทำให้ความสงบสุขที่ข้าแสวงหาเป็นจริง
กี่ครั้งแล้วที่ข้าความสุขที่ข้าแสวงหานั้นเป็นจริง ไปห้านะเบาๆ
ชั่ว
คือ
รวมตัว
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
การรอดชีวิตนั้นง่ายนะ ต่างจากการช่วยชีวิตอย่างสิ้นเชิง
skill item พร้อมแล้ว
กองทัพต้องเดินด้วยท้องผู้สำรองต้องเดินด้วย
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
วันที่สงบเฮ้ย
An ally has been defeated.
เอามาแต่เอามา
An enemy has been defeated.
เฮ้ยหมดตี้
Double kill.
โหดเกิน
ไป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 จบกันจบกัน
รวมตัว
เกมนี้โคตรตึงเลย
Triple kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
Quad kill.
เมกา
Shut down.
ตัดตัดต้นลม
Your team has destroyed a tower.
เจ๋งแจ๋ว
คนที่ลงอ่ะ รันเมกาเพื่อน
กระโดดทับ
ไม่ไม่ไม่
Victory!
เมกาคิวโอ้โหแวนโคตรตึงเฮ้ยซิปก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ในผังเล่นไม่เป็นนะ โอเคฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมเสียงเพลงดังจังวะ
เย่ไดมอนด์ไอวีแล้วเว้ย เออ ได้บอลไหนมีแล้ว เย่ เย่ในที่สุด
หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับพลาดแน่นอน
หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับพลาดแน่นอน ใช่ขอพลาดแล้วกัน ฟิกเกอร์ติยัดดา ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมแอบถ่ายนะ ไม่มีใครรู้ เออ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิป